เจ้าสบายดีทุกทท่านเนาะในบทที่ี่นี่เนาะข้าพเจ้าจะมาสอนวิธีการอัปโหลดวิดีโอลง y YouTube เนาะมันจะมีสงวิธีเนาะเมื่อที่ว่าเขาตัดต่อวิดีโอเฮียบห้อยแล้วเนาะส่งวิธีที่่อยนํามาเนาะมันจะมีอัปโหลดผ่าน YouTube และก็อัปโหลดผ่าน Google เนาะคอยจะแนะนําเป็นวิธีที่ว่าง่ายกว่านี้เนาะโดยใช้ที่ว่าแอปยูทูบนี่เนาะมันจะง่ายและก็เข้าใจง่ายสําหรับคนที่เริ่มต้นใหม่เนาะโอเคแล้วสําหรับวิธีการอัปโหลดผ่านหลังบานของ YouTube นี่เนาะ คอยจะมาสอนในบทสุดท้ายให้ทุกคนในเบื้องคืนอีกข้างหนึ่งเนาะโอเคคอยจะมาสอนผ่านวิธีอัปโหลดผ่านแอป youtube โดยโกงเลยเนาะมาทีแอป youtube ของเขาเนาะดยที่ว่าเขาต้องเซ็กเบิงส่งของเฮาแล้วเนาะก่อนี้ไผที่ว่ามันเด้งออกไปส่งอื่นเนาะเฮาสามารถเข้าส่งของเฮาไม่ได้เนาะโดยที่จิ้มทีโลโก้ส่งของเฮานี่เนาะปึ๊บแล้วมันจะมีลูกศรนตัวนี้เนี่เนาะปึ๊บอ่า ที่นี่มันจะขึ้นมันจะขึ้นทุกซองที่ว่าเขาได้ติดตั้งหันเนาะตัวใดเป็นซองเนาเขาจะสามารถจิ้มเลือกตัวนั้นได้เลยเนาะเมื่อเขาเลือกแล้วเนาะมันก็จะมาในหน้านี้เนาะมาในหน้าของ YouTube ของเขานี่เนาะหลังจากนั้นเนาะสำหรับวิธีการอัปโหลดเนาะก็ง่ายๆเนาะให้เขาจิ้มทีเครื่องหมายบวกนี่เนาะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันของ YouTube นี่แต่ละเวอร์ชันมันอาจจะแตกต่างกันเนาะบางอันมันก็จะเห็นสัญลักษณ์เป็นวิดีโอเนาะที่นี่ค่อยเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายบวกนี่เนาะ ก็จะจิมเครื่องหมาบวกแล้วมันจะบอกว่าอัพโหลดวิดีโอปึ๊บแล้วมันจะให้เขาเลือกเอาวิดีโอที่ว่าเขาได้ตัดหั่นเนาะเขาจะเลือกเป็นวิดีโอที่สอนตัดในบทที่สามหั่นเนาะเลือกวิดีโอที่เขาตัดเนาะหลังจากนั้นเนาะอ่ามันจะมีให้เขาตั้งซอเนาะก็คือในการตั้งซี่เนาะเขาจะตั้งเป็นซอวิดีโอของเขาว่าเขาลิ้นเกี่ยวกับอย่างเนาะเขาเห็ดอย่างเขาขายอย่างเขากาลังสอนอย่างเนาะ สมมติวิดีโอนี้คอยเล่นกีตาร์คอยก็จะเขียนสซนเล่นกีตาร์เนาะปึ๊บโอเคคอยจะเอาแบบน้อยๆอ่ะเนาะทุกคนสามารถไปใส่ข้อความตามที่มันกำหนดให้เป็นลอยคำเนานะสะโพซื้อเนาะที่นี่คำอธิบายเนาะตัวคำอธิบายนี่กับเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ว่าคนอื่นจะสามารถค้นหาวิดีโอของเขาได้ง่ายขึ้นเนาะเขาต้องใส่คำอธิบายหลายลดเนาะ แต่ว่าคอยจะโบสย่ยาวเนาะคอยจะใช้เป็นกีตาร์กันแล้วเนาะเพราะว่าเพื่อมาทําการสอนให้ทุกคนเข้าใจซื่อๆเนาะหลังจากเข้าใส่คาอธิบายแล้วกับกดทีลูกสอนกับนเนาะแล้วมาเลือกทีตัวนี้เนี่เนาะตัวการมองเห็นของวิดีโอของเขานี่เนาะจิ้มเข้ามาแล้วมันจะมีสามอันให้เลือกเนาะอันที่หนึ่งก็คือสาธารณะหมายความว่าทุกคนสามารถเบ่งเห็นวิดีโอของเขาได้เนาะอันที่สองมันไม่เปลี่ยนสาธารณะหมายความว่า ถ้าว่าเขาเลือกตัวที่สองนี่คนอื่นจะบปเห็นวิดีโอเขาเนาะและตัวที่3ก็คือกันเนาะหมายเข้ามาส่วนตัวเนาะคนอื่นก็นจะบปเห็นวิดีโอเขาคือกันแนะน้าให้เลือกเป็นสาธารณะติ๊กเนาะแล้วตั้งเป็นวิดีโอพีเมียทันทีอันนี้บ่จจาเป็นต้องติ๊กนะถ้าว่าเขาติ๊กมันจะอานาะเป็นวิดีโอที่ว่าพีเมียเป็นเป็นลักษณะเปิดเรื่องเนาะเขาบ่จําเป็นต้องที่ให้เขามาติ๊กที่เป็นสาธารณะแบบนี้เนาะแล้วก็กดย้อนกลับเนาะโอเค หลังจากนั้นเนาะมาจิมทีตัวนี้นี่เนาะเป็นการตั้งค่าว่าวิดีโอของเขามีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็กน้อยโบเนาะเป็นกฎใหม่เด็กน้อยของ youtube เนาะาว่าวิดีโอของเขาบไร้สร้างขึ้นมาเพื่อเด็กเขาก็เลือกที่ไม่วิดีโอนี่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเด็กเนาะเฮาก็เลือกตัวนี้นี่เนาะาว่าวิดีโอเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเด็กนี่เนาะแต่ว่าวิดีโอข,ของคอยจะบไร้สร้างขึ้นมาเพื่อเด็กเนาะ ่อยก็จะจิ้มตัวนี้เนาะปึ๊บแล้วกดเครื่องหมายย้อนกลับเนาะหลังจากนั้นตำแหน่งที่ตั้งอันนี้เฮา,าบ่เฮาบ่เซก็ได้เนาะบ่บ่จำเป็นต้องเซเนาะกดปิดเสดไปเนาะหลังจากนั้นเนาะให้เฮามาที่อัปโหลดนี่ได้เลยเนาะปึ๊บที่นี่มันก็จะประมวลผลในที่ครั้งวิดีโอนี่เนาะด้านล่างของหน้าจอโทรศัพท์ของเฮาเนาะจิ้มเข้ามาเนาะทีนี้มันจะบอกว่าเนาะกำลังดาวน์โหลด1รายการเนาะเฮาคลิกเข้าไปได้เนาะ ที่นี่มันก็กำลังดาวน์โหลดอยู่เนะาะซาไปเปอร์เซนต์เขาตรงเดลโลธาเนาะโอเคที่นี่มันก็ดาวน์โหลดสำเร็จเนาะเขาก็สามารถไปเบิรงวิดีโอของเขาได้เนาะโดยที่เขามาที่ y YouTube เนะาะเมื่อมันดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเนาะเขายากเบิรงวิดีโอของเขาก็มาเซกเบิรงทีโลโก้่องของเขาเนี่ยนะปุ๊บแล้วมาที่องของคุณเนาะ หลังจากนั้นมันจะเห็นวิดีโอของเราเนาะเลือกทีวิดีโอเนาะอ่าตัวนี้เนาะถือว่าเป็นการอัพโหลดวิดีโอสําเร็จเราก็สามารถเบื่งได้เโอเคเนาะที่นี้วิธีการใส่หน้าปกของวิดีโอของเขาเนาะหมายความว่าเขาอัพโหลดแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้ใส่หน้าปกเธอเนาะให้เรามาที สตูดิโอเนาะไฮที่ว่ายังปฏิตั้งเอฟนี่กห้ไฮปฏิตั้งเอฟสตูดิโอเนาะปึ๊บแล้วให้เฮามาเลือกวิดีโอของเฮาเนาะมันจะเห็นวิดีโอของเฮาอยู่นี่เนี่เนาะปึ๊บหลังจากนั้นให้เฮามาทีแกไขเนาะตัวกันไกลนี่เนาะหลังจากนั้นเนาะห้เฮามาทีตัวนี้นี่เนาะกันไกลอีกข้างหนึ่งเนาะปึ๊บแล้วมันจะบอกว่าภาพขนาดย่อที่กำหนดเองเนาะ เลือกเลยเนาะทีนี้เนาะมันจะให้เฮาเลือกคู่ภาพทีว่าเฮากำนดไว้หั่นเนาะถ้าตรงไหนไปเลือกหน้าปกของเฮาเนาะทีว่าเฮาต้องการไซส์หั่นเนาะโอเคเนาะสมมติว่าใคอยสิเอาหน้าปกที่ว่า่อยได้เกียมไว้หั่นเนาะตัวนี้นี่ยเนาะใอยจะจิ้มเลยเนาะปึ๊บเมื่อเฮาเลือกหน้าปกที่เฮาต้องการแล้วเนาะกะให้เฮากดทีว่าเลือกนี่เนาะปึ๊บหลังจากนั้นกดที กดที่บันทึกได้เลยเนาะปุ๊บบันทึกสำเร็จทีนี้เขามาเบิ่งกันเนาะว่าวิดีโอหนาปกที่ว่าเขาใส่หันมันจะได้บบเนาะมาที่ YouTube เนาะอ่ะมันจะเห็นหนาปกที่ว่าเขาเปลี่ยนนี่เนาะมันก็ถือว่าได้แล้วเนาะนี่เนาะหรือว่าเขาสามารถมาเบิ่งที่แอป YouTube ก็ได้คือกันเนาะมาที่แอป YouTube เนาะ แล้วเลือกโลโก้ช่องของเขาปึ๊บแล้วเลือกช่องของคุณเนาะหลังจากนั้นเลือกที่วิดีโอเนาะโอเคที่นี่มันก็จะเห็นหน้าปกของเขาแบบง,งามๆแบบนี้เนาะโอเคเนาะสำหรับวิธีการอัพโหลดวิดีโอเนาะง่ายๆเพียงสานีนน้เนาะหน้าที่ของทุกคนต่อไปก็คือสร้างคอนเทนต์และเหตุเนื้อหาเนาะเหตุวิดีโออัพโหลดวิดีโอลงเรื่อยๆเยนาะ จนมีผู้ติดต,ตาม1000คนและมียอดสมองหับสมทุกๆวิดีโอของเฮาสี0พันสมงขึ้นไปแล้วมันจะให้เฮาเปิดสร้างรายได้ได้ไดนะบทต่อไปคือบทวิธีการเปิดสร้างรายได้ในประเทศล้วกันว่ามีวิธีแนวใดไว้พบกันในบทต่อไปนะสบายดี